เมื่อไม่นานมานี้ แอดได้ไปเดินช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและบังเอิญไปเจอกับบรั่นดีแบรนด์หนึ่งที่สะดุดตามากๆ ขวดดำล้วนดูหรูหราและมีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะ พอเห็นแบบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหยิบมาดูใกล้ๆ และเริ่มสงสัยว่าแบรนด์นี้มีประวัติความเป็นมายังไง ทำไมถึงดึงดูดสายตาขนาดนี้ วันนี้แอดเลยขอเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง พร้อมพาทุกคนไปเจาะลึกกับประวัติของ Black Bottle Brandy กันค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด Black Bottle Brandy คือหนึ่งในแบรนด์บรั่นดีที่มีชื่อเสียงจากออสเตรเลียที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยรสชาติที่กลมกล่อมและเอกลักษณ์ที่สะดุดตา ทั้งในแง่ของดีไซน์ขวดและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ บรั่นดีแบรนด์นี้เริ่มต้นจากการสร้างสรรค์ของโทมัส ฮาร์ดี ชายที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งอุตสาหกรรมไวน์ของออสเตรเลียใต้ เพราะเขาเป็นผู้บุกเบิกการทำไร่องุ่นและโรงไวน์อย่างจริงจังในแถบแอดิเลด โทมัสเริ่มต้นจากการทำงานเป็นแรงงานในไร่องุ่น แต่ด้วยความสามารถทางธุรกิจและความรู้จากยุโรป เขาเชื่อมั่นว่าออสเตรเลียมีภูมิอากาศและดินที่เหมาะสมต่อการปลูกองุ่นคุณภาพสูง ภายในเวลาไม่นาน เขาก็สร้างโทมัส ฮาร์ดี้แอนด์ซันขึ้นมา กลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตไวน์รายใหญ่ที่สุดของประเทศในยุคนั้น เมื่อธุรกิจไวน์เติบโต โทมัสมองเห็นโอกาสใหม่ก็คือการกลั่นไวน์ให้เป็นบรั่นดี เพราะในยุคนั้นออสเตรเลียยังต้องนำเข้าบรั่นดีจากยุโรป โดยเฉพาะคอนยักจากฝรั่งเศส โทมัสจึงต้องการสร้างบรั่นดีที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับคอนยักแต่ใช้วัตถุดิบจากองุ่นที่ปลูกในออสเตรเลียเอง เขาจึงลงทุนในเครื่องกลั่นแบบ pot still และเริ่มทดลองกลั่นไวน์ สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับองุ่น แต่ยังลดความสูญเสียจากไวน์ที่ผลิตมากเกินความต้องการอีกด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นไม่ง่ายเลย โทมัสต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งภูมิอากาศที่แปรปรวน ดินแดนที่ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าปลูกองุ่นได้ดีจริงหรือไม่ และที่สำคัญคือความไม่ไว้วางใจของตลาดโลกในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มาจากโลกใหม่ การสร้างชื่อเสียงจึงไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืน โทมัสต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ การขาดแคลนเครื่องมือการกลั่นคุณภาพสูง แต่โทมัสก็ไม่ได้ท้อถอย เขาเริ่มทดลองนำองุ่นพันธุ์ท้องถิ่นที่เหลือจากการทำไวน์มาผ่านกระบวนการกลั่น และค่อยๆ ปรับสูตร จนได้บรั่นดีที่มีรสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ แม้ในตอนแรกจะยังไม่ได้รับการยอมรับ แต่โทมัสเชื่อมั่นว่าบรั่นดีจากออสเตรเลียสามารถยืนหยัดบนเวทีโลกได้ ถ้ามีคุณภาพเพียงพอ ความพยายามนี้ทำให้เขาสั่งถังไม้โอ๊คคุณภาพสูงมาจากยุโรป เพื่อใช้บ่มบรั่นดีในสภาพภูมิอากาศอบอุ่นของออสเตรเลีย ทำให้รสชาติของบรั่นดีพัฒนาได้เร็ว และเข้มข้นกว่าการบ่มในยุโรป จากการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน โทมัสก็ได้สร้างบรั่นดีที่แตกต่างจากสไตล์ฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิง Black Bottle Brandy จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะเครื่องดื่มที่สะท้อนทั้งจิตวิญญาณแห่งความกล้าลองของผู้บุกเบิก และคุณภาพผลผลิตจากผืนดินออสเตรเลีย บรั่นดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงสุราหนึ่งขวด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับข้อจำกัด และการสร้างชื่อเสียงใหม่ๆในโลกของเครื่องดื่มด้วย ทุกขวดของ Black Bottle จึงไม่เพียงเต็มไปด้วยกลิ่นและรสจากผลไม้สุกและวานิลาจากถังโอ๊กแต่ยังบรรจุเรื่องราวการต่อสู้ของโทมัสฮาร์ดีและผู้คนที่เชื่อในศักยภาพของแผ่นดินออสเตรเลียไว้อย่างเต็มเปี่ยม อีกหนึ่งความท้าทายที่เห็นทีจะไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ นั่นก็คือกฎหมายและภาษีสุราค่ะ ในยุคนั้นรัฐบาลออสเตรเลียมีข้อจำกัดในการกลั่นและจำหน่ายแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด การขออนุญาตกลั่นสุราจำเป็นต้องผ่านขั้นตอนซับซ้อนและเสียภาษีสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับผู้ผลิตรายใหม่ โทมัสต้องใช้เวลาเรียนรู้กฎระเบียบเหล่านี้ พร้อมทั้งวางแผนบริหารต้นทุน เพื่อให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะเจออุปสรรคมากมาย และข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่โทมัสไม่เพียงเอาชนะได้เท่านั้น เขายังพลิกอุปสรรคเหล่านี้ให้กลายเป็นจุดเด่นทำให้ Black Bottle Brandy มีรสชาติ และเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากบรั่นดียุโรป และเป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์ และความพยายามของผู้บุกเบิกออสเตรเลีย หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ หลังจากที่โทมัสฮาร์ดีก้าวข้ามอุปสรรคแรก และพิสูจน์ได้ว่าดินแดนออสเตรเลียมีศักยภาพในการสร้างบรั่นดี เขาจึงเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการคัดเลือกผลผลิตจากไร่องุ่นอย่างพิถีพิถัน เขารู้ดีว่าคุณภาพของวัตถุดิบคือหัวใจสำคัญ หากเบสไวน์ที่ได้จากองุ่นไม่สะอาดหรือไม่สมดุลตั้งแต่แรก บรั่นดีที่กลั่นออกมาก็จะไม่สามารถพัฒนาไปสู่รสชาติที่ลุ่มลึกได้ โทมัสจึงลงทุนเวลาและแรงกายไปกับการเลือกองุ่นที่สุกพอดี มีความสดชื่น และความเป็นกรดที่เหมาะสม เพื่อวางรากฐานให้การกลั่นเป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่สุด เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการกลั่น โทมัสใช้วิธีแบบดั้งเดิมที่เน้นความประณีต กลั่นช้าๆทีละรอบเพื่อรักษากลิ่นหอมของผลไม้และกำจัดส่วนที่ไม่พึงประสงค์ออกไป กระบวนการนี้ช่วยให้ได้บรั่นดีที่ใสสะอาดและมีศักยภาพพร้อมสำหรับการบ่มในระยะยาว จากนั้นเขาจึงนำบรั่นดีใหม่ไปบ่มในถังไม้โอ๊กที่คัดสรรมาโดยเฉพาะ ทั้งถังโอ๊กจากยุโรปและถังโอ๊กจากอเมริกา ซึ่งแต่ละชนิดให้เอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ทั้งกลิ่นวานิลา เครื่องเทศ ไปจนถึงโทนไม้ที่อ่อนนุ่ม สภาพอากาศอบอุ่นของออสเตรเลียทำให้การบ่มเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รสชาติของบรั่นดีจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเข้มข้นและซับซ้อน โทมัสและทีมงานยังเลือกที่จะ blend บรั่นดีจากถังอายุต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความสดใหม่กับความลุ่มลึก นี่เองที่กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Black Bottle Brandy รสชาติกลมกล่อมนุ่มละมุน แต่ยังคงความหนักแน่นและความหอมที่โดดเด่น แตกต่างจากบรั่นดีฝรั่งเศส และสะท้อนบุคลิกเฉพาะตัวของแผ่นดินออสเตรเลียอย่างแท้จริง หลังจากที่โทมัสฮาร์ดี้เปิดตัว Black Bottle Brandy ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ผลิตภัณฑ์ของเขาได้รับการตอบรับที่ดี ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 1980 และ 1990 ที่แบรนด์ได้รับความนิยมอย่างมากในออสเตรเลีย การได้รับรางวัลและเหรียญทองจากการแข่งขันระดับนานาชาติ เช่นการคว้าเหรียญทองสำหรับบรั่นดีที่มีอายุน้อยกว่า 5 ปีในเมลเบิร์น ช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและความนิยมให้กับแบรนด์ ในปัจจุบัน Black Bottle XO Brandy ยังคงได้รับการยอมรับอย่างสูง ในปี 2022 Black Bottle XO ยังได้รับรางวัล Brandy of the Year จาก USA Spirit Rating แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของและชื่อแบรนด์ตลอดระยะเวลา 150 ปีที่ผ่านมา แต่แรงบันดาลใจและวิสัยทัศน์ของโทมัสฮาร์ดียังคงอยู่เบื้องหลัง Black Bottle Brandy และมันยังคงได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคและนักวิจารณ์อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ นี่คือเรื่องราวของ Black Bottle Brandy บรั่นดีออสเตรเลียที่เกิดจากความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของโทมัสฮาร์ดี ผู้บุกเบิกที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ การดื่มแต่ละแก้วคือการสัมผัสประวัติศาสตร์และรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับวันนี้นี่คือจุดจบของเรื่องราว แต่ตำนานของ Black Bottle Brandy ยังคงดำเนินต่อไปในทุกๆหยด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเครื่องดื่มแบรนด์นี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ